พลังงานทดแทนจากธรรมชาติอีกแหล่งที่หลายคนคาดไม่ถึง คือพลังงานความร้อนที่ถูกกักเก็บอยู่ใต้ผิวโลกของเรานี่แหละครับ โดยปกติอุณหภูมิใต้ผิวโลกจะเพิ่มขึ้นตามระดับความลึก คือยิ่งลึกลงไปเท่าใด อุณหภูมิจะยิ่งสูงขึ้น ความร้อนใต้ผิวโลกนี้มีแรงดันสูง และพยายามดันตัวออกมาตามรอยแยกของผิวโลกในลักษณะต่างๆ เช่น เป็นแมกมาหรือลาวาเหลว ไอน้ำร้อน น้ำพุร้อน หรือเป็นหินร้อนแห้ง ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นแหล่งพลังงานที่ให้ความร้อนสูงทั้งนั้นครับ แต่การนำพลังงานใต้พิภพมาใช้ต้องระมัดระวังอย่างมาก เพราะอาจเกิดผลกระทบได้หลายอย่าง เช่น มีก๊าซพิษปะปนออกมา ซึ่งถ้าแพร่กระจายไปก็จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ หรือหากรั่วไหลก็จะปนเปื้อนในแหล่งน้ำธรรมชาติ ที่สำคัญคือ การต้องระวังผลกระทบจากการทรุดตัวของเปลือกโลก ดังนั้นจึงต้องมีกระบวนการอัดน้ำกลับลงไปยังแหล่งใต้พิภพเพื่อให้เกิดความสมดุลครับ